มหาธาตุ พร้อมนี้ทางคณะเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณทุกท่านหน่วยงานราชการต่างๆและบริษัทที่กรุณาปริศนานันทกุลได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธี จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสระเนนะสหะ
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
พี่จะให้ถ่ายหลังสวด
ธัมมากุศลายสมิงสมัยเยกามาวจัง กุศลเจตมนาสสหกตังญาณสัมปยุตตาโนปานามานังวาสัทธานามานังวาคันธานามา วานาสารามานังวาปุถะภเวทนาคันโตสัญญาคันโตสังขาราคันโตติปุคลปัญญาติกิโตวรังปุคลานังปุคลปัญญาติสมัยวิโมโตอสมัยวิโมตนาภาโพอนุรักขนาภาโพปุถุชโนโตตระโพ โย มรโนอภโย
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกา ณ ฌาปนสถานกองทัพอากาศเมรุสองวัดพระศรีมหาธาตุ ในนามคณะเจ้าภาพซึ่งประกอบด้วยบุตรธิดาและครอบครัว ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรญาณวิสิทธิ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปทุมวนารามที่เมตตาเดินทางมาร่วมในพิธีสวดพระอภิธรรมในคืนนี้ และขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีพระท่านสมศักดิ์ปริศนานันท ครับเมื่อถวายเครื่องไทยธรรมเสร็จแล้วรอรับผ้าบังสุกุลจากเจ้าหน้าที่ด้านหลังนะครับ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ลูก หรือทางคณะเจ้าภาพประกอบด้วยบุตรธิดา จะมีการเปิดเพลงนี้ให้คุณแม่ฟังทุกๆวันในระหว่างที่ ท่านยังมีชีวิตอยู่ และในวันนี้ทางคณะเจ้าภาพ มีความประสงค์ที่จะให้ทุกท่าน ทุกท่านน้อมรำลึกถึง ดวงวิญญาณของคุณแม่นะครับ
ดีครับผมหนึ่งสอง ขอบคุณครับ ครับผม ครับ โอเคขอบคุณ หนึ่งสองสาม โอเคครับขอบคุณครับ อืม อืม ได้ มองกล้องนี้นะครับ หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
จังเลย แต่แบบเป็นเหมือนลาวอะค่ะ
ขอกล้องนี้ด้วยได้ไหมคะ
เดี๋ยวให้พี่เขาให้พี่เขา เราได้กลับรถไฟฟ้าเลยใช่ไหมไม่ไม่กลับกับพี่นะ
ขอบคุณครับ พี่มิ้นถ่ายหน่อย
ค่ะได้ค่ะ
โอเคครับผมหนึ่งสอง ดีครับหนึ่งสอง โอเคครับไม่แน่ใจว่าจะมีใคร
ใช่ใช่ใช่ ได้ได้ได้
มีโอเคครับผม
แล้วความนิ่งมีป่ะ
ครับ นี้ด้วยนะครับ สอง ทีครับผม สามอีกลูกครับผมหนึ่งสองสามโอเคครับ สองสาม โอเคครับกล้องมือถือนะครับ
สองสามขอบคุณมากค่ะ
ป่ะ โอเค ขอบคุณ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวแชร์เดี๋ยวแชร์จากกล้องนี้นะคะ ทุกทุกคนป่ะโอเคขอบคุณนะคะ